วาไรตี้โชว์
สำหรับช่วงดูดีฟรีสไตล์ในวันนี้ เรานำเรื่องราวอะไรมาให้ชมกันบ้าง ไปติดตามชมกันได้เลยครับ
คุณผู้ชมครับ เรามาต้อนรับปีใหม่ด้วยการปรับปรุงตนเองให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ไปสร้างบุญบารมี ให้รวยบุญ เพิ่มพูนความสุขบุญ ความเจริญบุญ และกุศลบุญที่วัดราชเจริญธรรม หรือวัดสุน อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรีกันครับ วัดราชเจริญธรรมอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ บรรยากาศสวนผลไม้ สงบร่มเย็น ทางรายการจึงอยากขอเชิญชวนคุณผู้ชม ไปผ่อนคลายดื่มด่ำกับธรรมชาติ ชาร์จแบตให้กับตัวเองนะครับ ในขณะนี้วัดราชเจริญธรรมกำลังสร้างซุ้มประตูวัด หากญาติธรรมท่านใดที่ไปท่องเที่ยวตลาดน้ำดำเนินสะดวกแล้ว อย่าลืมแวะไปร่วมบุญสร้างซุ้มประตู เพื่ออานิสงส์แด่คุณผู้ชมเองและคนในครอบครัวนะครับ คุณผู้ชมที่เดินทางมายังวัดราชเจริญธรรม ต่างสร้างบุญสร้างบารมีที่วัดแห่งนี้ ด้วยการกราบหลวงพ่อโต หรือหลวงพ่อหูยาว ที่ชาวบ้านท้องถิ่นดำเนินสะดวกต่างเรียกขานถึงหลวงพ่อโตองค์นี้ บริเวณหน้าวัดยังติดกับคลองลัดพลี มีตลาดน้ำคลองลัดพลี หรือตลาดน้ำวัดสุน เมื่อคุณผู้ชมมาถึงที่นี่เกิดท้องว่างยังไม่ได้รับประทานอะไร ต้องลองมาอุดหนุนอาหารสินค้า ของพ่อค้าแม่ค้าชาวตลาดคลองลัดพลี ยกตัวอย่างก็คือก๋วยเตี๋ยวโอ่งมีทั้งหมูและไก่ที่แปลกก็คือหม้อซุปจะอยู่ในโอ่งมังกรนะครับ ถือว่าพลาดไม่ได้เลย เมื่อแวะมาถึงวัดราชเจริญธรรมสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่เป็นเจ้าภาพองค์จำลองหลวงพ่อโตขนาด 9 นิ้ว ปิดทองคำเปลวแท้ ให้ท่านมารับองค์หลวงพ่อโตจำลองได้ที่ ท่านพระครูพิมลปริยัติกิจ เจ้าอาวาสวัดราชเจริญธรรม หรือรับได้ที่พระอาจารย์ยักษ์หรือพระสุรัตน์ที่หน้าพระอุโบสถ และทางรายการอยากจะขอฝากอีกข่าวหนึ่งของวัดสุนนะครับ ตรุษจีนปีนี้ ตรงกับวันศุกร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 ถือเป็นปีใหม่ของคนไทยเชื้อสายจีน โดยชาวสวนผลไม้ของอำเภอดำเนินสะดวก ต่างนำผลไม้มากราบสักการะขอพร กับหลวงพ่อโตในพระอุโบสถเป็นประจำทุกปี หรือบางท่านอาจจะสะดวกงานประจำปีของวัดราชเจริญธรรม คุณผู้ชมอย่าลืมไปเที่ยววัดราชเจริญธรรม ไปกราบนมัสการหลวงพ่อโตในพระอุโบสถ คุณผู้ชมท่านใดที่จะซื้อผลไม้ไปกราบไหว้บรรพบุรุษในช่วงเทศกาลตรุษจีนแล้ว ทางรายการขอแนะนำไปอุดหนุนผลไม้ของคุณอุดมและคุณน้ำผึ้งปู่จันทร์ที่ตลาดสี่มุมเมือง ร้านน้ำผึ้งผลไม้ซอย 6 โทรศัพท์ 095632456 ทางรายการขออานิสงส์ที่ทุกท่านได้บำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนา จงเป็นปัจจัยให้ถึงทรัพย์สมบัติบุญ วัตถุสมบัติ บริวารสมบัติ มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมอันยิ่งใหญ่ นำทางสดใสในปัจจุบันชาติด้วยนะครับ
ถ้ามาถึงตลาดน้ำ ดำเนินสะดวกนะ ถ้ากดมาก็จะมากดที่ตลาดน้ำคลองระพีในการเส้นทางเดินทางนั้นโดยส่วนใหญ่ก็จะมาที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวก แล้วก็จะผ่านจากโรงพยาบาลดำเนินสะดวกเข้ามานะจะมีทางแยกนะ คือมีไฟแดงเข้ามาตรงนั้นจะมีธนาคารแยกเข้ามาก็จะเข้ามาถึงวัดก็ประมาณ กิโลครึ่งนะ แล้วก็จะมีที่สังเกตง่ายๆก็คือตอนนี้กำลัง สร้าง ซุ้มประตูเป็นซุ้มประตูที่ใหญ่แล้วก็คนมาจะเห็นว่ามีความสูงใหญ่เพราะให้เข้ามาได้ง่ายนะขอให้โยมจงได้รับ ซึ่ง ความสุขและความเจริญคิดอะไรก็ให้สมความปรารถนาขออานิสงส์ ในบุญและกุศลที่ท่านทั้งหลายได้กระทำมา ขอจงเป็นภาวะปัจจัยนะส่งผลนั้นให้สมความปรารถนาทุกประการเทอญ